สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายพี่น้องป้องกก มื้อนี้ยายบุญ นำเสนอเมนูยำนะคะพี่น้อง เมนูยำแซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆกับยายบุญนะมื้อนี้เด้อ น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหลน้ำลายไหล กินเบิดบ่นี่ อันเส้นห่อหนึ่งพี่น้อง ยายบุญเฮ็ดเส้นห่อหนึ่ง ดูหน้าตาสีสัน ถึงจะไม่แดงแต่ก็จี๊ดจ๊าดสะใจนะคะพี่น้อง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 เฮ็ดใส่หยัง ยำใส่หยังยำใส่หมูสับนะคะพี่น้องหมูบดหมูสับ ผักก็ผักในสวนนะคะพี่น้องผักในสวนเจ้าของเอง ผักในสวน ยายบนเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเราใช้น้ำยำนะคะน้ำยำของ รสดีนี่แหละนะคะที่ซื้อมาจากร้านคนจีนเนาะ ไม่ยุ่งยากเพียงแต่เฮามาต้มน้ำร้อนละลายน้ำยำ นะคะแล้วก็แค่ปรุงเครื่องเพิ่มนิดหน่อยเป็นบักนาวเป็น น้ำตาลน้ำปลานะคะแล้วก็ เติมตัวนี้ หมูสับแล้วก็พริก ถั่วป่นนะคะ นี่ผักเราก็หาเอาได้ตามจากธรรมชาติในสวน <laughs> มาพี่น้องกินนำกัน แซ่บๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้องมาบ้านนี่ ยายบนจะพาลุย ว่าจะออกไปกินนอกบ้านไม่ไหวนะคะพี่น้องบ่ไหวด้วยลม แดดแต่ว่าหังลม แล้วเหมือนกับว่ามันอากาศมันเย็นยายบนเข้าสวนมาแล้วเรียบร้อยเข้าสวนมาแล้วอากาศเย็นพี่น้องอากาศเย็นบ้านนี้ยายบนสิพามากินหยัง นี่พี่น้องเห็นบ่ ยำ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  ยำยำ ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ยำวุ้นเส้นใส่หยังใส่หมู ใส่หมูสับ ใส่ถั่วป่น โอ้ยเครื่องปรุงหลายๆแนวล่ะพี่น้องเรา หัวใจหลักสำคัญเลย เป็นเครื่องปรุงที่ยายบนซื้อมาจากร้านจีนร้านคนจีนพี่น้อง ถึงเขาบ่ต้องมา หาเครื่องอีหยังเพิ่มให้มันมากมาย นะคะเพียงเขาเติมน้ำตาลน้ำปลา ชูรสมะนาว ผู้ว่าใส่ชูรสกับบ่ใส่นะคะยายบนบ่ใส่ชูรสนะคะนี่ใส่ตั้งแต่ บักนาวน้ำปลาน้ำตาล ถั่วป่นพริก เห็นสีใสๆยังสิสุดยอดนะคะพี่น้องเผ็ด มันบ่ มันจานนี่มันถาดคักๆนั่น กินให้มันส่วงกันน่ะ หลายมื้อแล้วยายบลบ่อยากข้าวอยากน้ำหมู่บ้านเฮ็ดผัดผักก็กินน้อยเดียวพี่น้อง กินได้น้อยเดียว เอาเมนู ตำๆยำๆเบิ่งกันน่ะ หอมแดง หอมม่วง เขาเจ้าว่า กินไรหวัด แซ่บดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง พ่อใหญ่มาให้มา ไปหับนักเรียนส่งมาให้หน่อยมาพี่น้อง ผักลวก มื้อนี้ผักสลัด เก็บมา3กอพี่น้อง กอของเนี่ยจึงเครื่องจึงเข้มกันลวกแล้วมันก็สิ ยอมเข่าเหลือซ้ำนี่ล่ะ เมนูยำ ผักซี่จีนมาจาก สวนเจ้าของพี่น้องได้กินแล้วเด้อ ต้นใหญ่เติบแล้ว อาทิตย์หนึ่งเต็มๆอ่ะแต่ยายบล เป็นบัดอยู่นี่ ช่วงแล้วก็เป็นอีกเป็นแล้วก็ช่วงแล้วก็เป็นวนเวียนวนเวียนอยู่จั่งซี้บ่หายดีนะพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ปีที่แล้ว ถ้าเป็น FC ยายบลสิจำได้เนาะ เดือนสิงหา เดือนสิงหาที่ยายบนเป็นคักๆปีที่แล้วเดือนนี้ล่ะ แล้วกันยายายบนก็ลงไปหาพ่อใหญ่เตออยู่ภูเก็ต เดือนหนึ่งเต็มๆ ไอแล้วก็เป็นไข้หวัดไอบ่เซา จนฮอดมื้อไปวันที่10วันที่13กันยายายบนไปภูเก็ตจน FC ว่ายายร่างกายยายบ่พร้อม ยายสิไปอยู่บ่ ใจยายน่ะเต็มร้อยแต่ร่างกายยายน่ะบ่พร้อมนะตอนนี้ หลายคนเป็นห่วง ปีที่แล้ว ปีนี้ขวบมันน่ากับเป็นอย่างนี้เหรอ หอนยังเป็นทุกปี แล้วตอนนี้4 โมงกว่ายังพันมาหอดอยู่ ถามมากินเบิดบ่นี่ มันกินบ่เบิดหรอพี่น้องเฮ็ดจังได เฮ็ดห่อหนึ่ง ลวกห่อหนึ่ง มันก็อืดขึ้นเนาะล่ะ เดี๋ยวมารู้เทขนมเส้น มื้อใด โอกาสดีๆกัน เดี๋ยวผลซื้อมาไว้ สองห่อบักง่ายขนมเส้นแห้ง มีอีกห่อหนึ่ง คิดว่ากินแต่นี่ไปหาเมื่อบ้านพุ่นละ บางคนน่ะยายมันมาซวงหลายกินแนวสมๆแน่ มันบ่คิดอยากนี่แหล้วพี่น้อง บ่คิดอยาก กินบักแอปเปิ้ลสมๆก็ได้เทื่อละหน่วย แอปเปิ้ลมันก็บ่สมปานใดเด้อ พ่อใหญ่ซื้อบักองุ่นมาให้กล่องนึงมื้อคืนนี่ มื้อเช้ามานั่งกินจนว่าสิเบิด เขาบ่กินพี่น้อง เรามากันนี่หนึ่งเจ้าหมู เจ้ามือใดล่ะ เที่ยวคักแล้วเนี่ย มักลูกพุ้นแต่ว่ามันเป็นลูกพุ้นพันธุ์ใหญ่น่ะพี่น้องมันบ่แซ่บยายบนว่ามันบ่แซ่บ ยายบนมัก น้อยๆแหม กินหอมมันนี่ก็ ไล่หวัดก็เจ้าว่ามันไล่หวัดพี่น้อง เฮ็ดได้สิกินเบิดบาดนี้ สมาโพดมาโพดให้ถาดบักไงจานบักไง ปรุงตามใจเจ้าของเลย จี๊ดจ๊าดสะใจ ผักลวกเอาไหมมื้อนี้ไหม ต้องผักสดต้องผักลวก คือจากผักลวก เฮ้ยเดี๋ยวสิกินเบิร์ดพี่น้อง เอาไว้บ่ได้เด้ เส้นมันอืดมันเปื่อยแล้วมันก็บ่แซ่บเด้ พ่อใหญ่ก็กินน้ำบ่เป็นบาด เขาเจ้ากัดกินกัดกินเป็นหัวเป็นหัวเขาเจ้าคือกินได้พี่น้องยายบนเหรอหินขึ้นดังหินหินมานึง อ้าย สวงบ่บาด ลวกผักสลัด มันออกมีรสชาติขมอำลำน้อยๆเด้พี่น้อง นี่ผักบุ้ง ดำๆเนี่ยผักบุ้ง กินเบิดนี่ก็บ่มีบ่แม่นท้องคนแล้วพี่น้องเอ้ย ไผล่ะสิกินซอยพี่น้องเอ้ย พะโล้ตัวนี้ พ่อใหญ่มาละ ขี่รถไกลแล้วพี่น้อง พูนไปจอดทางหลังบ้าน จอดหลังบ้าน แล้วว่าอยู่คือบ่เฮ็ดอิหยังกินแน่ ฉันคิดว่าที่อยู่ บ่แข็งแรงเร็วบ่เซาเร็วเพราะว่าอยู่บ่กินอิหยังแล้วว่ะ มื้อเช้านี้ นางนอนลืมพี่น้อง โทรศัพท์ ตั้งนาฬิกาปลุกในโทรศัพท์ปลุกแล้วบ่ลุก ยายบนได้บอกเอา อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย อิ่มคักกับพ้องกันมัน เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด มันยุบอีกจักหน่อยกันจักหน่อยกินต่อพี่น้อง พ่อใหญ่แล้วบ่หัวเราะเด้อ อิ่มอิ่ม เฮ้ยสะใจเลยพี่น้องสะใจ <laughs> สะใจเลยมื้อนี้ นั่งเฝ้าแล้ว จักหน่อย แป๊บเดียวแหละบกแป๊บเดียวก็บกผักกับผักลวกแป๊บเดียวก็บกเดี๋ยวจะมากินต่อแต่ว่าเอาไว้โดนบ่ได้ดอกมันอืดพี่น้องมันอืดแล้วมันจะบ่แซ่บมันเส้นมันยุ่ยเนาะ เอาตามนั้นพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า